สวัสดีค่ะร้านเจนโนออโต้ช็อปวันนี้มาชมง,งานติดตั้งฝาปิกะบะโรลเลอร์มาสเตอร์สำหรับมิ e สูบิชิไทตันแอดไลี2021ประตูกันค่ะฝาปิกะบะโรลเลอร์มาสเตอร์เพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระกันน้ำกันแดดกันฝน ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถมีตัวล็อกสองด้านพร้อมกุญแจล็อกลางลื่นเปิดปิดง่ายสามารถล็อกตามตำแหน่งที่ต้องการได้บานสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดี2ชั้นพร้อมพ่นสีพาวเดอร์โคตกล่องบานสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดีแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมออกแบบตามหลักอากาศพลาศาสตร์ช่วยลดแรงเสดทานทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น มีไฟ LED สองสว่างใต้ฝาปิดกระบะสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระแม้อยู่ในที่มืดรับประกันสินค้า1ปีค่ะถ้าโรลเลอร์ต้องมาสเตอร์ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์0954759394หรือทั้งช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ในคลิปได้เลยทางร้านยินดีให้บริการค่ะขอบคุณมากค่ะ